อ้วน อ้วน หลับเหรอ ว้าว ง่วงมาจากไหน ไปเที่ยวไหน ไปเที่ยวไหม หืม ไปเที่ยวเปล่า ฝนตกไปเที่ยวไหนไม่ได้ อืม คุยกันหน่อยสิ เราไม่คุยกันเลยนะเดี๋ยวนี้ ไม่คุยกันเลยนะ จับมือกันหน่อยสิ ขอมือหน่อย อืม ตั้งแต่ตัดไข่มาเนี่ยเป็นผู้ชายอ่อนหวาน เป็นผู้ชายขี้อ้อนเนาะ โอ้ <laughs> ผู้ชาย ผู้ชายอ้อน ผู้ชายขี้อ้อน อ้วน โอ้ย คุณหมอตัดหลอดเสียงออกหรือเปล่าเนี่ย อ้วนไม่พูดเลย หืม ทำไมไม่พูดเลยอ่ะ หืม ทำไมไม่พูดเลยอ่ะ พูดหน่อยสิ วัน วัน บื้อ วัน คุยกันหน่อยสิ วัน วันครับ อ่ะโอเคไม่กวนละ วัน วันบ๊ายบายหน่อย เร็วๆ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย